โอ้ สวัสดีครับผมแม่ เดิมด้วยรถหล่อๆเลย อ๋อ อู้ ฝุ่นตลบกันไปเลยพี่น้องเอ้ย อยู่กับหน้างานคาราบาวครับ ที่เทยังเยอะเลยแต่ว่าไม่ได้มากี่วันแล้วอ่ะ สองสามวันแล้วมั้ง เทได้โคตรเยอะ เทได้เยอะมากครับ น่าจะครึ่งทางแล้วแหละที่เท ครึ่งทางแล้วแหละ น่าจะบางทีมน่าจะพักกินข้าวหรือเปล่า แต่ว่าไปได้เยอะแล้วนะ ครึ่งแล้วแหละยังไงก็น่าจะครึ่งแล้วแหละ สำหรับชั้นแรกนะ ชั้นแรกน่าจะครึ่งทางแล้วครับ เพราะว่านู่นเทถึงป่าอ้อยแล้วอ่ะข้างหลังอ่ะ ฝั่งนู้นก็น่าจะถึงเสมอแดนละ โอ้ ลมแรงมากครับทุกคน วันนี้ลมแรงมาก ดูรถดำกำลังจะออกไปนะ โอ้โห เต็มเลยครับ อันนี้ขนาดมีมีจอดพักเที่ยงกันบ้างนะ โอ้ลมไหม ดูครับ โอ้โห โอ้แห่งเยอะ โอ้ต้องขออภัยเรื่องลมครับลมแรงมาก ถอยระวังกันด้วยนะลูกเป้ เทได้เยอะมากเลย เทแบบนี้แล้วจะออกได้ไหมเนี่ย จะไม่ปิดทางหมดวะลูกเป้ ทำไมเจ้าไม่เข้ามาเทข้างใน กำ คันหลังยังไม่มีที่เทเลย แต่ข้างในเหลือเยอะครับที่เทอู้ อู้โยกครับ โว้ สัตว์ตรงนี้เลยบอลูเป้ กำ โอ้ เทแบบโหดครับ <laughs> แกเอาตรงนี้เลยอ่ะ นู่นครับต้องเข้าไปเหมือนคันม่วงนู่นแล้วไปเทข้างในครับ บอกแล้วละเว้ย อือมันจะปิดทางแล้ว ตรงนี้เหลือทางนิดเดียวเองครับ นี่ นี่ โน่นครับต้องเข้าเทข้างในอู้ ไม่ได้มาสักสองวันครับ เทได้โคตรไว เข้ามาอีกแล้วครับมาเรื่อยๆ ไม่รู้จะวนเทตรงไหนแล้ว รถไถนู่นจอดเข้าร่มหมดแล้ว หกล้อนี่ก็ มามาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นี่น่าจะอีกประมาณสัก ให้อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็น่าจะไม่ใช่จะเต็มคุณหมอ ที่เท เข้ามาเรื่อยๆเลย คิดในแล้วเป๊ะ นู่นครับข้างในนู่นก็เจาะบาดาลแล้ว คนเทก็เทคนเจาะน้ำก็เจาะครับ คันนี้ไม่ต้องทำสีเลย พ่นแต่สีรองพื้นครับสีก่อเหล็กมาเลย นี่ ต้องแบบนี้ครับ น่าจะจวดสุดแล้วมั้งนี่ เฮ้ย มันไม่ใช่ร้อยสิบห้าอันนี้มันร้อยสิบห้าปลอมครับ ดูเครื่องแล้วไม่ใช่ โอ้เยอะแยะเลยครับ เจอร้อยสิบห้าปลอมแล้วทุกคน ไม่ ร้อยสิบห้าปลอม ยัดไส้อะไรมาไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกเครื่องร้อย ร้อยสามห้าเทอร์โบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เจ้าอย่ามาตัวข่อยเด้อร้อยสิบห้านี่ไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อดิชนกันครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ เฮ้ย เครื่องอะไรทุกคน ใครดูเครื่องเป็นครับ ไม่ใช่แล้วเจ้าขี้ตัวค่อย ฮะเบรกทิฟฟี่ด้วยนะ เฮ้ย โอ้ยัดไส้มาครับ แหมอยากจับ ร้อยสิบห้าซะที่ไหน เอกอีสาน โอ้ รถไถน่าจะถึงเวลาเขาพักเที่ยงแล้วแหละ กินุยประดาไซท่ายะ โอ้ คันนี้ทำไมไปลุยโคลนมาจากไหนจ๊ะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ <laughs> โอ้ลมไหม จาโนต ลมแรงมากครับ ทีมงานเอกอีสาน เอ้ทุกคนล็อกกี้ ล็อกกี้คันนี้อย่างเท่อะคอยดูนะ โอ้ดูลมครับ โอ้ เออเป๊ะ เอาเส้นเล็ก หมูน้ำตกหนึ่งครับ <laughs> สุดจัด นี่มาดูล็อกกี้กันนี้ครับแม่ทรงแกเหมือนรถแถวๆอ่า ทรงกระบะพวกสิบล้อแถวชลบุรี นี่เลย อู้ทะเบียนปลาจีนด้วยนะน่าจะมาแถวๆจาก แปดริ้ว วัยรุ่นแปดริ้วหรือเปล่าเนี่ยแม่ กระบะพี่แกน่าจะไว้ต่อพวก ต่อเป็นดัมเกษตรด้วยอะไรด้วยหรือเปล่า โอ้โห บอกเลยรถพี่มีหอยนะน้อง นี่ครับ นึกว่าปั๊มสาย ปั๊มสายแหละ ปั๊มสายมีโข่งด้วย อือหือ โอ้คอเลดทั้งใบด้วย อืม วัดโถ มันโก้จริงๆยางใหญ่ครับ มาแล้ว ไม่รู้ว่าพี่เข้ามาจากไหนนะน่าจะมาจากทางปาจีนทางอะไรนู่นแหละ เนี่ยน้องนนท์ หนุ่มพระเอกมือช้าง โอ้เจ๋วเทนู่นเลย อู้ลมแรงจัดเลยทุกคน อ้า โอ้แบบไหนนี่ <laughs> โอ้ที่เทอย่างเยอะโอ้ตายแล้ว ทำไมอยากเทตรงนี้อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้กลับเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ มีสาวไหม ไม่มีเหรอ โอ้เขาบอกมาอาทิตย์หน้า เฮ้ยฝาท้ายไม่เปิด โดมิเนเตอร์สายยุ่นครับ ไม่กล้าแปลงหน้าครับ ทำเป็นยุ่นหน้าเชิดๆนะดูดูไปแล้ว เออดูหน้าเชิดๆหน่อย <laughs> เอ้า โอ้ จ้อยกรวยหนู เย่ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ ดูแล้วเทได้เยอะมาก อย่าลมพัดจนคนจะล้มไหมยังวะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ